ย มึงก็วนแต่ก้นขี้กูนี่แหละ ใครเนี่ย ว้าย
ยังไง
โอ้ย เขาจะแข่งตะกร้อแล้ว มึงไปตามหมอนวดมาสิ ยังไม่คลายเส้นเลย
ครับ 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 เฮ้ย แป๊บนึงนะ นะ
เงินรางวัลตั้ง 100,000 นะ เต็นท์มังกรเขาจัด
เอามาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ ครับ หมอนวดมาแล้ว เอา
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
เอาตามสบายได้นะ
ปวดหลังเนี่ย
สวัสดีครับเสี่ย
เออ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ ตรงนี้
นี่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับ
เออ โอ้ เอ้ย
วนวนและเวียน เวียนและวน วนเช้าอย่าทันสาย วนสาย โอมพระเสนียงสารเอ๋ย รอยพวกมึงทั้งหลาย มึงจงแดงดังเลือด ใจพวกมึงทั้งหลาย มึงจงเดือดดังไฟ มึงอยู่ไม่ได้ร้องไห้มาหากู
โอ้ย โอ้ย มึงก็วนแต่ก้นขี้กูนี่แหละ ใครเนี่ย ว้าย โอ้ย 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 ว่าแล้วเหรอ คาถาคุ้นๆ ว่ะ วนไปวนมามันจะอัดถั่วดำกูซะแล้ว โอ้โห
โดน